กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ผมไม่อยากกินนะจากกันตัน
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าแบบว่าเรากินกันน้อย
ใช่
ใครหายไปคนหนึ่งอ่ะ
เออใครหายอ่ะ
เอ่อมีสายบอกว่าคุกกี้เหลือเต็มเลยครับ
โอเค
ครับ
สายศิลป์หรือสายอะไรอะครับพี่บางทีผมก็สายวิทย์นะ
แลบใช่ปะ
พี่มันแหลบ
เนี่ยในเมินมุกผมแบบงง
สงสารว่ะ
ผมถึงแล้วนะผมถึงแล้วอยู่ไหนกัน
กำลังกำลังอยู่ตรง airdrop เนี่ยเนินอะ
โป
อ่ะประตูเลยตรงนี้นะอยู่ข้างบน
เฮ้ยแต่เราดัก
จริงเราดักดักดักตรงนี้ได้นะใคร
เราดัก ง่ายกว่านะใช่ปะเพราะมันออกทางเดียว
ตรงนี้ก็ได้นะ
ถูก
ได้
พี่ตามยัง
ส่งที
ไปตีข้างในมันเอามัน
เพราะมันออกได้แค่ทางเดียว
ถึงเวลาแล้วสินะ
ก็เข้าไปแล้วก็ใครออกใครสวนออกมาแล้วก็เอาเอาด้วยเลยเรามีคนไอ้นี่แบบเราเลยขึ้นรถ
ถึงเวลาของเราแล้ว
คนร้องนอกเต็มเลย
ที่ต้องออกไปเติบโต
ลูก
คนรอรับข้างนอกคนหนึ่งอะ
เหลืองเด้อขึ้นได้เลย
จะว่าไปเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนกันนะ
กี่วันแล้วอะที่เราอยู่กับเขาอะ
โอเค
อาจจะไม่กี่วันแต่รู้สึกเหมือนอยู่มานานเลย
ความผูกพันอะมันมากนะกับแก๊งพี่เขาพี่เขาก็ช่วยเราแทบทุกอย่างอะ
ออกไปข้างนอกคนหนึ่ง
ใช่มันก็รู้สึกผูกพันไปแล้ว อืม
รอรอรอแย่งเลย
เราก็ต้องเรียกปรึกษา ว่าเราจะยังไงต่อ มีข้าวไหม
อยู่ข้างใน
กระเป๋าอะไร
สามเก้าสี่
ข้าวเนี้ย พวกพี่เขาให้มา
อร่อยมาก
ได้ปะได้แล้วปะ
คันนึง
เก็บ
ขอบคุณครับ
คือได้ไปแล้วเหรอ
แยกหน่อยแยกหน่อยแยกหน่อยหัวเขียวหัวเขียว
จริงข้างหน้าเนี่ย
มีจานสุดท้ายอะที่เขาให้มา ผมขอกินแล้วนะ
เราจะไม่เก็บไว้ดูเหรอ เอ้า
กินไปแล้ว
เก็บไว้ในใจถูกไหมล่ะ ไว้ในร่างกาย
ใช่
หน้าประตูหน้าประตู
เก็บไว้ในความทรงจำไง ทั้งรสชาติและรอย
มันเอาออกมาไม่ได้
ยิ้ม ความทรงจำต่าง
ตรงข้างหน้าน่ะ
เดินไป
สวยสวยสวยข้างในมีอีกไหม
ข้างในมีข้างในมีข้างในมี
ลองไปเยอะลองไปเยอะ
ทรงนี่เท่อยู่นะ
มีคนเอาคุกกี้ศพออกมาอีกคนนึงนะ
ทรงเนี่ย
เอารถเราเอารถเข้าไปข้างในเราพยายามเอารถเข้าไปข้างในได้ปะ
พี่ข้างนอกตัวนึงพี่ข้างนอกตัวนึง
ทรงเนี่ยเท่มาก
ได้เสาได้เสา
รอรอรอผมหน่อยรอผมหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รอผมหน่อย
นานแล้วนะที่เราไม่ได้กลับมาที่นี่
ย้อนได้ปะ
ได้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 
ๆ ใช่นานแล้ว
เอาที่
แต่กลับมาครั้งนี้ก็หลาย ๆ คนก็เติบโตมากขึ้น
แดงคันหน้าเองใช่ไหมพี่จะได้ไม่
ใช่
หลาย ๆ แก๊งก็จากที่
ทำไมบอก
เรามองจากจุดสูงสุด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มองลงมาเขาก็น่าจะปีนขึ้นมาลำบาก
ผมเอารถไป
อืม
มองจากหุบเขาขึ้นข้างบนจากข้างบนลงมาข้างล่าง มันก็ลำบากจริง ๆ แหละ
เต็มเลยว่ะ
อย่างว่า ถ้าเราไม่ถอย คนอื่นก็ไม่โต
มันคือมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ยแหละ มันเป็นวิถียังไงสักวันมันก็ต้องวางมือธรรมดา ขอขอบุหรี่หน่อยเว้ย
มีแต่พอร์ตอะเด
พี่หมองขอบุหรี่หน่อยพี่หมอง
เอาไอ้หมองทำเพื่ออะไรเนี่ย
มาอันนี้มาพร้อมหน้าแล้วพี่ลำพูดเลย
เป็นไรวะ
รอแป๊บนึงลุงกำลังนี่อยู่อยู่บนเขา เขา
อยากถามว่านานยังอะ
ประชุมอยู่ประชุมอยู่
ที่เรา มาช่วยพวกพี่เขาให้แข็งแกร่งมากขึ้น
เลย
ไอสัตว์ไม่มีใครตอบกูเลย
ถามใครเพื่อน
เออ ไม่เป็นไร เราพร้อมยัง ที่จะออกไปเติบโตเนี่ย ไม่มีใครเอากับกูเลย
พร้อมปะแหละ นักรบแบบเราต้องเดินเดินต่อข้างหน้าถูกไหมล่ะ
ก็หลังจากที่เรา เคยอยู่หุบเขาที่สูงที่สุดของเมือง เค เค Town จากจุดที่เราอยู่ ยากมากที่คนจะปีนขึ้นมาเทียบเท่าเรา มันเหนื่อยมาก จนพวกเป็นพวกเราเองเนี่ย ที่ยังต้องยอมระเบิดหุบเขาลูกนี้เพื่อให้ทุกคนเท่าเทียมกัน เพื่อให้ทุกคนที่ เป็นแก๊งได้ขึ้นมาในจุดที่เราอยู่ ตอนเนี้ย หลายๆคนในแก๊งเนี่ย เราก็กลับกันมาแล้ว แล้วแก๊งในเมืองเนี่ย มันก็ขึ้นมาจุดในที่จุดที่เราอยู่ แล้ว กูก็เลยอยากถามว่า พวกมึงพร้อมยัง แก๊งของเราอะพร้อมหรือยัง ที่จะออกไปทำอะ
อยู่ที่มึงเพื่อนทุกอย่าง
ก็ หลังจากวันนี้ไปเราก็เคลียร์ของให้พวกพี่เขาเสร็จ ก็เดี๋ยวเราก็ขอคุยกับพี่ตั๊ดเป็นการส่วนตัว หลายๆคนที่ตามมา ลุงโฟก ก็กลับมาเพราะว่า เราจะ comeback แล้วก็ ฝ่ายทรัพยากรอย่างสลีปก็จะกลับมา ตามด้วย เก้าสิบ ก็จะกลับมาเล่น ในนามของแก๊งเราแต่ยังไม่บอกว่าแก๊งไหน แล้วก็ต่อด้วยมากโคตร ฝ่ายด่า ที่จะตามไปด่า ทุกคน
top สาม เค เค เราในการฟัง
เศรษฐี top สาม เค ทาวที่จะตามไปด่าทุกคนที่ทำให้แก๊ง ขัดผลประโยชน์ คนที่สี่ เอ้ยคนคนต่อไป สิบทิศ คนที่จะมีปัญหากับตำรวจได้ทุกเมื่อถ้าคุณทำผิดกฎ คนต่อไป คนที่ จะพูดนี่คือ คนผมครีม มีนามว่ารีมัส คนที่อยู่กับเรามาตั้งนาน แต่แยกย้ายไปเพราะว่า ไม่ว่างวันนี้กลับมาแล้ว
อีกชื่อหนึ่งเพื่อนกูรู้ว่ามันมี
อีกชื่อหนึ่ง เป็นมึงพูดแล้วกัน ว่าใคร
ให้กูพูดจริงเหรอเพื่อน
ใช่
ชื่อบู
ลาวิของเรานั่นเอง ครับผม แล้วอันนี้คือสมาชิกเก่าดั้งเดิมที่ ผมเอ่ยมา คนที่มาฟาร์มปัจจุบันเคียวสวยนับปัจจุบัน ที่ตามมาคนแรกฝ่ายทรัพยากรปัจจุบัน ใหม่ล่าสุดคือกะทิ นะครับ
อืมเดี๋ยวก่อน แล้วคนเก่าเราลืมคนนี้ไปไม่ได้
ใครครับ
พี่ลืมไปคนหนึ่งนะอันนี้
อาจจะขาดตกบกพร่อง
ไม้เอกฤทธิ์
ใครเอ่ย คนนี้ ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะตามมาทีหลัง คนนี้เดี๋ยวเขาจะตามมาทีหลัง <laughs> อ่ะก็คือกะทิ ที่จะตามมานะครับผมนะตอนนี้ตามมาแล้วมาฟาร์มไว้สักพักแล้วคนต่อไปคือจอห์นทากาเย่น
เฮ้ยออกเลย
ครับผม จอห์นทากาเย่นตอนนี้ฟาร์มอยู่ได้ปูแล้วนะครับผม
กี่ถุง
สองถุง <laughs> และขาดไปไม่ได้พี่ใหญ่ ในตี้ประชาชน ตังกวยลาวิของเราเองนะครับผมเป็นพี่ใหญ่ในใน ในประชาชนนะตอนนี้นะครับผมนะคนที่ผมพูด พูดถึงนะตอนนี้นะตอนนี้ แล้วก็จะมี ไอเลส ยังไม่ใช่นะไอเลสยังไม่ใช่นะเผื่อคนรุ่นนะครับผมให้มันไปพักก่อนให้มันไปหาคุณคืนกูผมก่อนนะครับผมผมยังบ่นมันไม่พักเลยตอนที่ผมขึ้นโกนะครับ
ไว้ก่อน
อ่ะอีกคนขาดไปไม่ได้เพื่อนรักผมนะผมมั่งมีลาวินั่นเองครับผม
เอ๊ะไหนเอ้ยดับกูยังไม่เจอมันเลยเพื่อน
อ่ะคนสุดท้าย มีใครอีกไหมอ่ะมีใครอีกไหมที่เรานึกถึงอาจจะขัดตกบกพร่องนิดหน่อย ก็เป็นว่าคนที่ไม่ได้พูดอาจจะตามมาทีหลังนะผมอาจจะตามมาทีหลังผมยังไม่ได้ confirm ว่าเป็นใครบ้าง และคนสุดท้าย ตัวเบอร์ ตัวมึนประจำแก๊งหรือตัวที่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีเขาคนนี้ เราจะเข้าบ้านไม่ได้ ชุมชนถุงลาวินั่นเองนะครับผมคนนี้ ตามมาแน่นอนนะครับผมเขามาฟาร์มเขามาอะไรแล้วนะครับ <laughs> โอเคก็ กูว่าวันนี้กูได้เห็นอะไรแล้วแหละแก๊งเขาก็ ตึงแก๊งอะไรก็ตึงกันขึ้นเยอะ วันนี้เดี๋ยวเรา มองเดี๋ยวเราเรียกพี่ตั๊ด นัดพี่ตั๊ดที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ไปคุยกับแกกัน
ว่า กลัวหน้าบ้านเขาเลยดีกว่าเพื่อน
ไป
ขอหน้าบ้านเขาอะ
ไป
น่าจะดีตรงที่เรายืนอะ
ก็นั่นแหละ <laughs> มีแต่คน present นะ
ถามอย่างหนึ่งเลยพี่ลำ
ว่าไง
อะไรคือ comeback วะ
comeback ก็คือการกลับมาไง comeback <laughs> เออไม่รู้ไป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 ครับมันผ่านไปแล้ว เนี่ยเวลามีเหตุการณ์อะไรสำคัญให้ผมพูดนะรอบที่แล้วแม่งก็โกโทไอ้เหี้ยยังมีคนล้อถึงทุกวันนี้เลย แต่ผมบอกอย่างหนึ่งผมจะไม่ได้ทำในนาม KYOSUAY นะครับ ผมจะไม่ได้ทำในนาม KYOSUAY อันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่ง หรือว่าอาจจะทำ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวัน หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ เนี่ยในในใน stream เนี่ยผมบอกใบ้คำหนึ่ง อักษรหนึ่งในแก๊ง เอาไปเอากันเอาเอง
อะ
เอาไปเดากันเอง พี่ตายครับ
ครับผม
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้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 
เดี๋ยวหน้าบ้านก็ได้ครับพี่
ถ้าหน้าบ้านปะเขาหน้าบ้าน
คาโบนาร่าอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีข้าวกิน ไหนวะ ไปไหนกันอ่ะ
เขาไป หน้าบ้าน
โอ้โหมันไม่ขึ้นขับรถเลยวะ
เสียช้านิดนึง
ปล่อยมานะเพราะบอกว่ามันติดอยู่กับทอง ทองแบบเป็นบ้านฟาร์มอะแต่ชอบชอบนะหลังเนี้ย
อืม
สบายสบาย
พูดว่าหลังนี้แจ่มถ้าอุ้มอ่ะ
ใช่
ไม่แย่นะ
หลังเนี้ยอุ้มดีเหรอ
ผมว่าดีนะมันอยู่ใกล้เขาค่ายทหารด้วยเขานี่ด้วย
อ่า
เขาไม้บูด
ไอ้เชี่ย
เขาเน้นตักอะไรที่นี่
มาเอาเรื่องเลยกันปะ
เออเอาเลยเอาเลย มีอะไรอ่ะ
ไอ้หม่องมันจะพูดหรือว่าอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยยืนเท่แบบบอยแบนด์แล้วก็เงียบๆเหมือนอะไรวะ
เอาไอเราพูดดิบ้าน
<laughs> โอเค ก็คือพี่ตาครับหลังจากที่แบบว่ามันเกิดเรื่องหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วก็มีน้องผมกำลังกลับเข้ามาเล่นด้วยผม
อืม อืม
ว่าจะ ขอขอพักอะครับตอนนี้ใช่ครับพี่
ขึ้นแก๊งเหรอ ได้ไม่มีปัญหาเลย สบายมากเลยล่ะเอ้ย ก็ปกติเหมือนที่เราคุยกันไว้ไง ก็คือเดี๋ยวพักสี่คนเลยใช่ปะ
ใช่ครับพี่ตัด
โอเคก็เดี๋ยวจะขึ้นแก๊งเหรอ
คือแผนนี่คืออาจจะครับพี่แต่ยังไม่ชัวร์
แต่ก็ อ๋อเอาแต่ถ้าออกไปก่อนมันหาของยากนะ
ได้ครับพี่ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ผม
<laughs> ทยอยทยอยใช่ป่ะ
ได้ครับใช่ครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เดี๋ยวลองคุยคุยกันดูครับว่าไหนความเสี่ยงมันน้อยกว่ากัน
อ่าก็ ก็รอเก็บของเก็บของทำนู่นทำนี่ไปก่อนก็ได้สบายสบาย
ได้ครับ
อืมไม่มีปัญหาเลย
ก็เลยวันนี้ก็เลยวันนี้ว่าจะ เคลียร์เคลียร์เรื่องปูนสองพันถุงเสร็จก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแหละครับพี่ตัด
อ๋อ ได้แต่ว่าเดี๋ยวนะต้องต้องต้องรีบบอกหน่อยเพราะว่ามันต้องมีคนยืนยันตัวตนว่ะ
ครับ
เออ ได้เลยแต่ว่าถ้ายังไม่มีอะไรทำหรือถ้าพี่ขาดอะไรเดี๋ยวพี่เอาเอาเข้ามาตีก่อนได้ปะ
ได้ครับพี่ตั๊ดแต่ผมขอขออย่างหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยว
บางคนบางคนเอออะไรเงี้ยเดี๋ยวไปชวนชวน อะไรอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าเพราะว่าแก๊งพี่ตั๊ดยี่สิบคนใช่ไหมครับ
ใช่
ผมว่าจะขอให้น้องเข้าแก๊งมามาจกปูนได้ไหมครับ
เข้าแก๊งมาจกปูนเหรอจริงๆมันมีคนรอเข้าอยู่ด้วยเดี๋ยวพี่ขอถามแก๊งด้วยแล้วกันนะไม่ไม่ใช่แก๊งพี่ไงมันแบบ
มันว่ามันเรื่องเหรียญด้วยหลับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องคุยกันหน่อยมัน
ใช่มันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าสมมติไม่ไม่ถ้าสมมติว่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมันจัดการเอง
เรื่องเหรียญเข้ามันราคาสูงอยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ก็ลองเข้ามาเล่นๆก่อนจริงๆของพี่อะเขาอยากอยากได้คนที่แบบอยู่ยาวๆจริงๆแล้วนะแต่อันเนี้ยของเราชิงบ้านไงก็เลยเอามาก่อนเอามาเอามาอันนี้ก่อน
ได้ครับพี่
แต่เดี๋ยวพี่ลองถามก่อนว่ามีคนรออยู่ที่แบบจะจะจะไปยาวๆหรือเปล่า
ได้ครับ ได้ครับถ้าสมมติว่าได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากด้วยนะครับพี่ตั๊ด
แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวได้เลยเอาน้องมาจบปูน ได้เลย ได้เลยครับตามสบายมาก
ครับขอบคุณครับพี่ตั๊ดขอบคุณมากครับสนุกมากเลยกับ
ได้เลย ยังไม่ทันได้ตีอะไรเลยอ่ะ
แก๊งไรวะ ไม่เป็นไรครับพี่แค่ได้บ้านผมก็สนุกแล้ว
เออใช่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  ได้เลยครับขอบคุณมากเลยนั้นเดี๋ยวจะไปวันนี้เลยใช่ป่ะ
ครับพี่ตั๊ด
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะแจวอ่า
พี่ตั๊ดเลขอะไรครับ
แจวอยู่บ้านจ้ะ ที่เลข หนึ่งเอ้ยสี่ศูนย์สี่อะไรอ่ะ
นี่ครับพี่ เผื่อเอาไป
ไอเชีย gift set
ไปใช้ครับ
ไม่เป็นไรรามโว้ย
เผื่อแบบไม่ไม่ไม่พี่ไม่ถือว่าถือว่าเป็นการแบบขอโทษด้วยพี่เรื่องเรื่องอันนี้แล้วก็
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากเลยนำเอ้ย
แล้วก็ นี่แหละครับให้ให้ให้ไว้ใช้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
กูรีบขายเลย
<laughs>
ขายเพื่อไปเอาเฟรมเอ้ยไปเอาแฮมเมอร์แฮมเมอร์ แล้วนี่จะมีแบบแฮนเมืองอื่นด้วยป่ะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะยังครับพี่ตอนนี้น้องน้องนี่มากันเยอะครับ
อ๋อ
เยอะเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้คนเก่าเนี่ยครับพวกเก้าสิบรีมัดนี้ตังกวย
ออกมาหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เฮีย ดีคือขึ้นมามันๆกันช่วงนี้มันไม่มีอะไร จะได้แบบมีมีอะไรมาเล่นกัน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ด่ากันแบบอะไรอย่างนั้นแล้วไงมันก็สนุกดีอะไปแบบวัดกันไปเลยอะวัดเวทวัดไฟไปเลย อืมได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าขึ้นแก๊งขอลองแบบเล่นไฟตรงกับพี่ตั๊ดได้ไหมครับ
อืม ได้
เล่นวอร์มวอร์มอะไรครับ
จริงๆของพี่อะรอพร้อมพร้อมเล่นหมดเลยแต่ว่าแค่ช่วงนี้แม่งแก๊งแม่งน้องๆทำนู่นทำนี่ไงเหมือนอยากได้นู่นก่อนก็เลยยังไม่ไม่ตีเพราะว่าที่ตั้งขึ้นมามันแบบว่าก็ได้หมดอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้มัน ไอเอออะไรมันเสียของแบบไม่ได้เยอะอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันก็ก็ไปฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วมาเล่นกันแบบเพลินๆสบายๆเลยมาตีได้
ทุกคนสนับสนุนได้นะครับสนับสนุนค่าแพ็คโฟมแพ็คฟาร์มนะครับ
แต่ว่าขอบคุณมากเลยที่มาช่วยนะที่ได้บ้านด้วยแต่ก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานหรือเปล่าหลังเนี้ยดูทรงละเดี๋ยวตีไปก่อน
ของที่ donate มาแล้วสนับสนุนมาผมก็ นี่แหละเอามาชดใช้เอามาขึ้นแก๊งให้น้องๆนี่แหละ
ได้เลยได้เลยขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณโต้เลี้ยวบองหล่ำด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องขายทังสเตน
ทำไมครับป้า
ไว้มาเล่นกันใหม่สนุกมากสนุกมาก
พี่สนุกมากครับ
ครับ
ได้ครับพี่ตั๊ดขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อันนี้เล่นยังไงเนี่ยครับพี่ตั๊ด
อืมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ว่า ไปออกใช่ป่ะเดี๋ยวพี่บอกไอ้เจ๋วได้ไปข้างในบ้าน
ใช่ครับ ได้ครับ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ